พลอยน้องสาวพิมพิมประภาเปิดใจดราม่าครอบครัว mayahotnewsupdate
เชื่อว่าทุกบ้านก็ต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมามาเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้มีบ้านไหนที่ต้องแบบสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ก็อยากอยากหาหาทางออกค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องขอเป็นการคุยกันในครอบครัว
ปีนี้มีแต่เรื่องดราม่าจริงๆค่ะ เมื่อล่าสุดที่ผ่านมาได้มีข่าวแม่ของนางเอกดังโพสต์ข้อความฟาดเดือดที่ภายหลังได้มีการเปิดเผยว่าเป็นคุณแม่ศศิการ คุณแม่ของพิมพิมประภา นักแสดงสาววัย สามสิบ ปี จนเป็นเหตุให้สมาชิกครอบครัวถูกจับตามองทุกการเคลื่อนไหว กระทั่งล่าสุดนะคะ พลอยพลอยไพลินน้องสาวแท้ๆของพิมประภา ซึ่งเดินทางมาร่วมงานกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์ Kitty the Killer อีหนูอันตราย และมีโอกาสพบสื่อมวลชน ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวดังกล่าว รวมถึงสภาพจิตใจของสมาชิกในครอบครัวเรื่องที่เกิดขึ้นเธอกล่าวค่ะว่าเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีปัญหากันอยู่แล้วเป็นธรรมดาเมื่อพูดถึงข้อความที่คุณแม่ของตนได้โพสต์ลงไป
ถึง เธอ ซึ่ง
แล้วมีข้อความไหนบ้างที่ไม่เป็นความจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พลอยก็ได้ตอบค่ะว่าเป็นเรื่องของครอบครัว
พลอย อันนี้
เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ดังนั้นตนขอไม่ให้รายละเอียดจะดีกว่า ส่วนการพูดคุยกันของสามพี่น้องกับคุณแม่ ตนขอให้ไปจัดการกันหลังบ้านขอขอบคุณเหล่าแฟนคลับที่มาร่วมให้กำลังใจ
ต้น
รวมถึงตอนนี้พี่น้องก็พยายามช่วยกันหาทางออกตอนนี้สถานการณ์ในบ้านก็ตึงเครียดประมาณหนึ่งตนเชื่อว่าพี่สาวตนเป็นคนเก่ง
เพราะ แต่
และเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแรกจะผ่านมาได้เสมอเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องที่เขาทำได้เช่นกันว่าปัญหานี้นะคะจะไม่ใช่ปัญหาแรก
เขา ซึ่ง แม้ว่า
แต่ก็เป็นปัญหาหนักที่สุด แต่สาวพลอยก็บอกค่ะว่ากำลังหาทางออกกัน ซึ่งมันก็ต้องเป็นการพูดคุยกันภายในครอบครัวด้านคุณพ่อเธอก็บอกว่ายังมีการคุยกัน
ทาง
ทางพี่สาวก็เป็นห่วงสุขภาพของคุณพ่อด้วยส่วนกระแสคอมเมนต์ที่บอกว่าคุณแม่ขายของตลาดนัดส่วนลูกนั่งกินโอมากาเสะตนมองว่าเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์มากกว่าคนอาจชอบกินโอมากาเสะ
ส่วน บาง
บางคนอาจชอบกินส้มตำ ฉะนั้นจึงมองว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนจากนี้ที่สาวพลอยกับพี่สาวออกมาพูดวันนี้จะมี
หลัง
feedback จากคุณแม่หรือไม่นั้น ทางพลอยก็ไม่สามารถแน่ใจได้ตนไม่อยากให้ใครไปว่าคุณแม่จริงท่านเองเป็นคนเก่ง
แต่สำหรับ เพราะจริง
และเป็นคนที่เลี้ยงดูมา
ฉะนั้น
การที่มีวันนี้ได้ก็มีคุณแม่นี่แหละที่เป็นคน support ผ่านมานะคะ
ที่
สาวพลอยบอกว่าพวกเราดูแลท่านเต็มที่เท่าที่จะดูแลได้บ้านก็มีปัญหาทางการเงินบ้างอยู่แล้ว
ทุก
หวังให้เรื่องนี้คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องบันเทิงสำหรับทุกคน
ซึ่ง
แต่สำหรับบ้านตนมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนสุดนี้ยังไม่มี
ลาน
plan นัดคุยกันหาทางนัดคุยกัน
แต่ก็ต้องค่ะ
เพราะเรื่องมันเพิ่งเกิด พร้อมบอกว่าตนรู้สึกเสียใจที่มีคอมเมนต์ว่าอกตัญญู เพราะตนเองก็ทำเต็มที่ที่สุดและกำลังพยายามทำให้มันดีขึ้น
แล้ว
หาทางออกกันอยู่อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าก็อยากให้ดีขึ้นทุกคนก็อยากให้เรื่องเรื่องนี้มันดีขึ้นอยู่แล้วเชื่อว่าพี่พิมพี่สาวเป็นคนเก่งค่ะ ก็ทุกเรื่องก็ไม่ใช่แค่เรื่องอันนี้เป็นเรื่องแรกของเขาเนาะเขาก็ผ่านไปได้เสมอก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาก็จะผ่านไปได้เช่นกัน
แต่ขายของตลาดนัดแต่ลูกๆไปกินโอมากาเสะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะอธิบายตรงนี้ยังไงบ้าง
พลอยว่านะเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่า คือจริง ๆ บางคนก็ชอบกินโอมากาเสะบางคนก็แบบว่าชอบกินส้มตำอะไรอย่างเงี้ย อย่างพลอยก็อย่างที่เห็นว่าก็ไม่ค่อยมีภาพพลอยกินโอมากาเสะเท่าไหร่ ก็จะเป็นจกข้าวเหนียวเหมือนกันอะไรเงี้ย คือพลอยรู้สึกว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า